ก็มันก็เหมือนหมดไฟอ่ะก็ต้องยอมรับว่าแบบ อยากไปเล่นแล้วอยากไปทำอะไรที่แบบ ก็ได้ทำได้เล่นได้เล่นอ่ะคิดถึงการเล่น
คือมันเจอ คือด้วยความที่ช่วงที่มันเจอวิกฤตละครด้วยอะไรด้วยครับพี่หน่อย
ใช่ใช่ใช่มันเหมือนแบบเราก็เริ่มแบบ สิ่งที่อยากทำมันคงไม่ได้ในสิ่งที่แบบว่าเขาต้องการในตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบมันเป็นฟางสุดท้ายที่เราตัดสินใจไม่เอาละมันคืออะไรอะพี่หน่อยนอกจากเรื่องของวิกฤตละครเรื่องหมดไฟเรื่องอะไร
ก็นี่แหละทั้งหมดเนี่ยแหละคือฟางหมดเลย
หลักๆเลย
ใช่ใช่
แต่ว่าตัวบริษัทของเรานี่คือยังมีไหมที่แบบว่าปิดไปเลย
ไม่มีแล้ว คืนทุกอย่างไปหมดแล้ว
อันนี้คือพี่เคน
กับการที่เราแบบว่า
ก็เป็นเรื่องปกติอะแค่แบบเราทำใจยอมรับอะเสียดายไหมมันก็เสียดายเป็นธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ยึดติดว่าแบบต้องสู้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับที่แบบปิดก็ต้องปิด
พี่เคน เห็นตรงกันไหมคะว่าแบบ
อ๋อเห็นตรงกันนั่นเขาเห็นด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่แรกเขาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่เครียดเนาะ เครียดมันไม่เหมือนเราแบบคือเราเล่นละครมันเราก็รับหน้าที่เคยบอกอะเราก็ทำบทของเรา รับผิดชอบเล่นตามบทของเราแล้วก็กลับบ้านโล่งๆ ใช่โล่งๆอ่ะคือถ้าเป็นผู้จัดมันเริ่มตั้งแต่เลือกเรื่องขายงานหาทีมงานหาคนเขียนบทตามบทตามทีม ตามตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันก็เป็นรายละเอียด คือตอนนั้นเราทำเพราะโอ้โหอยากทำมันแบบมันมีความสุขนะในการทำงานอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็รู้ว่าแบบ โลกมันก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเรายังแบบอยากไปดูอะไรที่มันอยู่ในแบบ สั้นๆอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเราก็เหมือนแบบ
ก็เลยกลับมาอยู่ทำหน้าจอกลับมารับ
ก็เลยต้องยอมรับ
กลับมาเล่นละคร
ละคร
ใช่มารับละคร
อืม
ตอนนี้เห็นว่าสามเรื่องเลยเหรอพี่หน่อย
สามเรื่อง <laughs> ไม่หรอกว่าเอิญแบบว่าคือไม่ได้สามเรื่องประดังในทีเดียวนะหมายความว่าสามเรื่องนี่คือแบบเหมือนอย่างอีกช่องนึงก็บอกว่าติดต่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเขาก็จะมาเอาคิวกรกฎานี้อะไรเงี้ยในขณะที่อีกช่องนึงก็คือถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะปิดประมาณสิงหานี้
อืม
แล้วก็เรื่องต่อไปก็อาจจะปลายปี ค่ะก็จะไล่ไป
เป็นไงบ้างคะสำหรับการกลับมาเล่นละครในแบบในยุคนี้
กลับมาเล่นละครในยุคมันก็สนุกนะเพราะว่า ตอนที่รับเรื่องอ่ะก็รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องแบบทันสมัยดีอ่านเรื่องย่อเขาแล้วเราก็แบบ ชอบเรื่องแบบก็เหมาะกับยุคนี้อะไรเงี้ยเรื่องของการ เดี๋ยวค่อยไปบอกกันแล้วกันนะเพราะว่าเขายังไม่ให้พูดอะไรมาก ก็สนุกอ่ะพอไปรับเล่นก็ได้เจอคนที่แบบว่าเหมือนแบบ น้องๆพี่ๆในวงการที่เราแบบได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆที่เล่นเป็นรุ่นลูกเขาก็น่ารักกันหมดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบสนุกดี
พี่หน่อยไม่เล่นละครมา กี่ปีแล้วอ่ะ
ไม่ได้เล่นมากี่ปีหรอจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเป็น10แล้วพอมาเล่นทุ่งเสน่หาแล้วก็มาเล่นให้พี่คิงเนี่ยแหละคือสะใภ้สายสตรองแล้วจากสะใภ้สายสตรองก็3 ปี
ไม่ได้หายไปนานมาก
ก็ไม่ได้หายไปนานมาก
ตอนนี้พอมันมีข่าวว่าพี่หน่อยกลับมารับงานข้างหน้านี่คือผู้จัดยกหูหาเยอะไหมคะ
เออเห็นผมมีหนังด้วยใช่ไหมพี่หน่อย
มีหนังด้วยมีหนังแต่หนังก็ไม่ได้เล่นเยอะอ่ะก็คือแบบก็
มาแบบว่า
ไม่ได้ใช้คิวเยอะอ่ะ ก็มีผู้จัดหลายคนที่เขาก็นึกถึงว่าอ๋อ ถ้ารับเล่นแล้วก็ ลองดูอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
บทที่เราเลือกเยอะขึ้นไหมพี่หน่อยหรือว่าเราก็แบบ ดูจากอะไรเป็นหลัก
เลือก เยอะขึ้นอย่างเลือกชอบเรื่อง แล้วก็อย่างเรื่องที่รับ ล่าสุดนี่ก็คือเป็นการพลิกบทบาทเล่นเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย
เล่นไลฟ์ติดมาหลายเรื่อง
ไล่ติดกันมาหลายเรื่องโอ้ยเป็นคนดีอ่ะ
แล้วตัวพี่เคนก็คือจะกลับมาหน้าจอด้วยไหมคะ
ก็เลย พี่เคนเขามีหนังนะ
อ๋อ
ก็น่าจะใกล้ๆแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย เขามีเล่นหนังอยู่
คือพอบอกพี่หน่อยบอกว่าพอเป็นผู้จัดเราหมดไฟแสดงว่าการเป็นนักแสดงสำหรับเราเราไม่เคยรู้สึกหมดไฟกับสิ่งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนแบบ เหมือนเราแบบเราเคยขี่จักรยานได้อะไรอย่างเงี้ยเปรียบง่ายๆอ่ะพอเรามาจับจักรยานอีกมันก็ไปได้อ่ะมันก็แบบโอ้ยปั่นถีบสนุกเลยอย่างเงี้ย
รู้สึกไฟมันกลับมาไหมพี่หน่อยคะ
ตอนเล่นน่ะเหรอ มันมีความสุขนะมันเหมือนเป็นความสุขอีกแบบนึงอ่ะ
เออ